ท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ รถเก๋งซีดานสปอร์ตแรงประหยัดต้องคันนี้เลยกับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า RS Turbo ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าได้ทั้งความสปอร์ต ความประหยัดจัดเต็มมาให้แล้วสำหรับใครมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักหนึ่งรุ่นอยู่ บอกเลยคันนี้นะคะ เป็นรถเจ้าตลาดและขายดีมาก หายากด้วยวันนี้เพชรยนต์จัดมาให้ดูหนึ่งคัน สภาพสวยพร้อมเสิร์ฟเลยพี่ๆค่ะไมล์ใช้งานแค่แสนต้นๆเท่านั้นรถปี สองพันยี่สิบ ราคาดีภายในนะคะสปอร์ตออปชั่นจัดเต็มมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมได้อะไรไปใช้งานบ้างสำหรับตัวชมนี้ไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยนะคะ พี่ๆสาย เอฟ ซี ไม่ควรพลาดเลยวันนี้จัดมาให้ดูมีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะที่เพชรยนต์สาขามินบุรี หรือว่าเสรีไทย หกสิบแปด นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นุชจะพามาอัปเดตรถเก๋งนะคะ สวยๆหนึ่งคัน และคันนี้บอกเลยว่ายอดฮิตในตลาดรถมือสองมากๆ และวัยรุ่นหลายๆคนถามหากันเยอะสุดๆนะคะ วันนี้เพชรยนต์เราจัดมาให้ดูอีกหนึ่งคัน เพิ่งรับเข้าร้านมาเลยนะคะ กับ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดห้า RS Turbo นะ คันนี้ได้เป็นท็อปสุดแล้วของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ สภาพรถสวยๆ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วเนี่ยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะ สภาพสวยด้วยนะคะ คันนี้มาปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์วิ่งใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น สภาพเลขไมล์บอกเลยว่านะคะ อยู่ในเกณฑ์กำลังสวยนะ ไม่เยอะจนเกินไปด้วยนะคะ และก็เรียบได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการซื้อมาแล้วจุดตรวจ เป็นรถวัยทำงานเลยนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อด่วนๆเข้ามาได้เลยนะคะ มีแค่คันเดียวด้วย ปี สองพันยี่สิบ กับราคาเสนอขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาจากคลิปนี้อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงโปรโมชั่นปีใหม่นี้นะคะ รับส่วนลดทันที เก้าพัน บาทเลยรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานบ้างได้ออปชั่นอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ดีไซน์สปอร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยกระจังหน้าสีดำเงานะคะ พร้อมตัวสติกเกอร์ RS แท้จากโรงงานมีมาให้แล้ว ได้ชุดแต่ง RS แท้มาให้เพิ่มความสปอร์ตของตัวรถด้วยนะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพสวยไฟตัดหมอกคู่หน้าเดิมๆโรงงานเลยนะคะ กันชนไม่มีริ้วรอยนะคะ ตัวสะเก็ดหิน สวยครบจบเลยคันนี้ หนึ่งจุดห้า RS ท็อปสุดเลยของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ด้วยนะคะเรียมสันเส้นสายตัวถังเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไม่พอนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร และอัต ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าบอกเลยว่าแรงแน่นอนค่ะพี่ๆคะทั้งแรงคว้างทั้งประหยัดนะคะพร้อมออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ไม่จองตอนนี้ถือว่าพลาดเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อค่ะนี่เลยนะคะเหลี่ยมสันคมกริบแบบนี้นะคะไม่มีการโดนชนมาได้แม็กไลน์ RS มาให้แล้วนะคะสวยๆกริบๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าแม็กเดิมขอบ สิบเจ็ด นะคะได้ยางใหม่แกะกล่องมาให้ด้วยนะคะคันนี้ดอกยางปี ยี่สิบสี่ สี่เส้นนะคะบอกเลยว่าสภาพสภาพยางเนี่ยใหม่กริบแน่นอนนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมๆเลยกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวมาในตัวและมาพร้อม Honda Lane Watch มาให้แล้วอีกด้วยนะคะกระจกด้านหน้าค่ะ part เดิม Honda เลยนะคะมาในสภาพเดิมแบบนี้และคันนี้ได้ผ่านการตรวจนะคะรถมาให้แล้วนี่เลยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการพี่ๆขารถคันนี้สภาพสวยกริบแน่นอนนะคะหรือลูกค้าอยากไปเช็คข้างนอกสามารถเช็คได้เช่นเดียวกันเราการันตีมาให้แล้วตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะรับประกันมาให้เลยไมล์แท้ด้วยใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเลยนะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะภายในเนี่ยกว้างนะคะกว้างสปอร์ตนะคะสำหรับรุ่น Civic เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยภายในเขาจะดีไซน์กว้างขวางความสปอร์ตมีมาให้ครบแล้วนะคะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงสภาพสวยๆเลยเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้แล้วแบบนี้สภาพสวยนะคะภายในตัวรถไม่มีช้ำเลยหลังคาไม่มีริ้วรอยขระเจิมนะคะหรือว่าริ้วรอยฝนรั่วมาแน่นอนออปชั่นจัดเต็มสปอร์ตออปชั่นครบนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้เลยพี่ๆขาในส่วนของรายละเอียดด้านในนะคะดีไซน์นี่เลยด้วยลายไม้นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาในสภาพเดิมคอนโซลกลางนะคะพรีเมียมหรูแบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมจอกลางนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะใช้งานได้ง่ายระบบ Air Auto มีมาให้เกียร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะคะคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะมีมาให้ครบเลยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้างสำหรับในส่วนของรายละเอียดงานโครงสร้างคันนี้นะคะน็อตต่างๆมาในสภาพเดิมค่ะไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยรอย คิว ซี ต่างๆของตัวรถมาในสภาพเดิมแผงประตูเรียบสวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยพี่ขาน็อตแต่ละจุดไม่มีริ้วรอยเลยนะคะหรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บีค่ะน็อตเดิมแบบนี้นะคะไม่มีร่องรอยเลยสเปคเดิมแผ่นเพจค่ะนี่มาในสภาพเดิมๆจากโรงงานแล้วนะคะโครงสร้างนะคะรอยเมคอาร์คเรียงยาวสวยงามแบบนี้เลยนะคะสามารถเข้ามาชมรถได้โครงสร้างเดิมโรงงานการันตีให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะพี่ๆขาสนใจเรียกคันนี้นะคะโทรจองได้เลยศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สองสำหรับรุ่น หนึ่งจุดห้า เนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยมีเข้ามานะคะเป็นรถที่หายากมากๆและวัยรุ่นถามหากันเยอะเลยนะคะคันนี้มากับราคา หกแส แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาดีผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ กว้างขวางแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยเดิมแบบนี้มีมาให้แล้วนะคะ ภายในสวยๆ ออปชั่นจัดเต็มซอกประตูค่ะหัวน็อตเมคอาร์คมาในสภาพเดิมแผงประตูเดิมโรงงานกระจกรอบคัน part เดิมจาก Honda แล้วเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยสีขาวมุกสวยๆ ชุดแต่ง RS เพิ่มความสปอร์ตมีมาให้ครบเลย ด้านท้ายตัวรถได้สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะคะ กันชนติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สติกเกอร์ RS แท้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานมาในสภาพเดิม เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยดูโฉบเฉี่ยวมากๆ มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงพี่ๆขากว้างขวางเลยสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบแบบนี้แล้วนะคะ ช่วงล่างไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาการันตีให้เลยน็อตแต่ละจุดเดิมรอบคันสภาพสวยทั้งคันแน่นอนค่ะคันนี้การันตีให้นะคะ ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะแม็กลาย RS แท้สภาพสวยไม่มีริ้วรอยการโดนเบียดมานี่นะคะ สวยๆเลยนะและไม่พอเท่านั้นนะคะ กระจกเดิมโรงงานด้วยนะคะคันนี้ภายในกว้างนั่งสบายเลยนะคะ ตัวซอกประตูน็อตเมคอาร์คมาในสภาพเดิมแผงประตูโอ้โหไม่มีตำหนิจริงๆ ราคาถือว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังดีและไมล์ก็กำลังใช้งานดีเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บีนะคะน็อตเดิมๆเลยนะคะ เรียงลงมาสภาพสวย สติกเกอร์มีมาให้ครบภายในสปอร์ตหรูมากๆค่ะคันนี้เดี๋ยวนุชพาดูออปชันกันนะสำหรับในส่วนของตัวออปชันเนี่ยนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยนะแล้วคันนี้ได้ตัวท็อปด้วยนะคะออปชันจัดเต็มมาแน่นอนพี่ๆขานะคะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องโชว์ก่อนเลย มา ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะคะคันนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้ว นี่นะคะในส่วนของภายในบอกเลยว่าสปอร์ตมากนะคะ สวยเลย ไม่มีตำหนิจริงๆ พี่ๆขาได้พวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วนะคะ Foot Control นะคะ Adaptive Control มีมาให้นะคะ Push Start มีมาให้ด้วยนะคะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะ มีมาให้ในตัวพวงมาลัยนี้เลย เรือนไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด กิโล มาพร้อมจอกลางนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto มีมาให้ระบบ Air Auto เกียร์ Auto ครบค่ะพี่ๆขาคันนี้ สวยมาก ครบเลยออปชั่นจัดเต็มแล้วสภาพรถไม่มีตำหนิเลยนะคะ ดูจากตัวแผงประตูไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ แล้วก็ตัวเบาะตึงเป๊ะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ มาพร้อมตัวนี้เลยนะคะ Honda Rain Watch มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆขาโอ้โห สวยงามเอาเรื่องเลยนะคันนี้นะคะ กล้องถอยหลัง ดูสามมุมมองได้แบบนี้เลยนะคะโอ้โหไม่มีตำหนิจริงๆนะคะทั้งเลขไมล์ทั้งราคาทั้งออปชันนะคะสำหรับใครที่มองหาเก๋งซีดานทรงสปอร์ตนะคะออปชันจัดเต็มนะคะเครื่องแรงประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบตอบโจทย์มากๆออกต่างจังหวัดโอ้โหบอกเลยว่าขับรถมันแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะได้ทั้งความประหยัดนะคะขับมันขับสนุกดูแลง่ายด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะบอกเลยได้ไปคุ้มค่าแน่นอน หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมาจากคลิปนี้รับส่วนลดทันที เก้าพัน บาทและไม่พอเท่านั้นนะคะตัวรถให้ฟรีแล้วเรียบร้อยนะคะน้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยนะคะสนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมโทรหานุชด่วนๆได้เลยเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูกันต่อได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเลยนะคะหน้าห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะคะเครื่องแห้งสวยแบบนี้เลยไม่มีริ้วรอยนะคะตัวน้ำมันไหลซึมแน่นอนนะคะไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะสภาพสวยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรถือว่าประหยัดมากสำหรับรุ่น หนึ่งจุดห้า นะคะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนและในส่วนของรายละเอียดนะคะน็อตที่ฝากระโปรงเดิมเลยฝากระโปรงเดิมไม่มีการโดนเปลี่ยนมานะคะแผ่นกันความร้อนมาในสภาพเดิมนะคะตรวจสอบมาให้แล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการคันนี้สภาพสวยพร้อมปล่อยเลยนะคะใครตามหาอยู่นะคะกับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า RS Turbo นะคะเป็นรถที่หายากมากตอนนี้สภาพสวยเลยคันนี้มากับบอดี้สีขาวมุกด้วยออปชั่นจัดเต็มสนใจละเอียดโทรจองได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง อย่ารอช้านะพี่ๆค่ะสเปคนี้หายากแน่นอนนะคะและที่สำคัญลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะอัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสนใจเรียกคันนี้โทรหานุชได้เลยสำหรับวันนี้ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเนาะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถเก๋งเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ